เลือกคันที่ใช่ ถอยคันที่ชอบ รถไม่ชน น้ำไม่ท่วม ไมล์ไม่เขี่ย เลขไมล์กิโลเมตรตรง 100% อาจมีรถบางคันอยู่ที่ไหนสักแห่ง รอพบกับคุณ ผมโดมี่อาสาพาไปพบรถคันนั้นครับ เราจะจับมือกันและเดินไปด้วยกัน ไปดูรถคันของคุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับตลาดนัดรถมือสองโดมมี่นะครับ ผมโดมมี่นะครับ วันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ในรอบสัปดาห์นี้นะครับคันนี้เป็นคันที่ 3 ในรอบสัปดาห์นี้นะครับ ที่ผมนะครับไปหาของดีของถูกมาให้ท่านผู้ชมอีกแล้วครับผมคันนี้นะครับเป็น Mercedes-Benz นะครับ 250 GLA นะครับ AMG นะครับ W156 นะครับคันนี้เป็น SUV นะครับสปอร์ตพันธุ์แท้นะครับ คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับ หลังคา Panoramic นะครับ เป็นหลังคาแก้วนะครับ ทั้งบานนะครับ เครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซีนะครับ 111 แรงม้านะครับเกียร์ออโต้ตัวใหม่นะครับ 7 speed ตัวนี้เป็น Minor Change นะครับ ไฟยกแล้วนะครับ คันนี้นะครับ ผมนะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ใครนะครับที่เคยติดตามผมไว้หรือกดถูกใจนะครับ จะได้เห็นเป็นรายแรกๆนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้รถหายากราคาถูกถูกมากนะครับ ถูกแบบถูกจริงๆนะครับ จาก 600,000 เกือบ 700,000นะครับ เหลือเพียง 500,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ รีบโทรมานะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้อยู่ไม่ถึง 3 วันแน่นอนนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ มาดูนะครับ รูปทรงรอบคันนะครับพาโนรามานะครับ 360 องศานะครับ เป็นสีดำ Super Black นะครับ คันนี้นะครับ model year 2016 นะครับ จดปี 2016 นะครับ ไมล์นะครับ วิ่งอยู่ที่ แสน ประมาณ170,000นะครับ ท่านผู้ชมครับ นะครับ คันนี้นะครับ สวยตั้งแต่หัวจรดท้ายนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ไม่มีเลยนะครับคันนี้นะครับปราศจากอุบัติเหตุนะครับ สวยตั้งแต่หัวจรดท้ายนะครับ สวยแบบวัวตายควายล้มเป็นลมล้มทั้งยืนนะครับ สวยงามพระรามเก้าดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ใครลงมาจากรถคันนี้ก็เทพบุตรนะครับ ถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็เทวดานะครับ ผู้หญิงลงจากคันนี้ก็เป็นนางฟ้านะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นพาหนะนะครับ ที่สำหรับนะครับ คนที่ ใส่ใจตัวเองนะครับ แล้วก็ดูแลนะครับ รักษาตัวเองเป็นอย่างดีนะครับ คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า เหมาะแก่การนะครับ นำไปใช้ในเมืองหรือเดินทางต่างจังหวัดก็ได้นะครับ พลังนี่มหาศาล 211 แรงม้านะครับ ให้ความหรูหรานะครับ สปอร์ตสวยงามนะครับโฉบเฉี่ยวเร้าใจนะครับ โฉมนะครับก็คือโฉมปัจจุบันนี้นะครับ ประตูหน้าขวาฝั่งผู้ขับขี่ด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอเม็ดอาร์คมีให้เห็นอยู่นะครับ เราจะจับมือกันนะครับ เดินไปดูรถคันนี้ด้วยกันนะครับ รถของท่านผู้ชมนะครับ ผมบอกเลยคันนี้นะครับ ถูกมากนะครับ ถูกแบบ ราคาเกินจะต้านนะครับ มาดูซอกประตูหน้าขวานะครับ และบานพับ2จุดนะครับ ซอกไม่มีพ่นนะครับเดิมๆหมดนะครับคันนี้นะครับ ผมรับประกันนะครับรถไม่ชนไม่จมน้ำนะครับ สวยนะครับ เดิมบางทั้งคันนะครับ เห็นไหมฮะ ร่องรอยการขูดขีดมีบ้างนิดหน่อยนะครับ ผมไม่ได้เก็บสีมานะครับคันนี้นะครับเดิมๆนะครับรถมือเดียวนะครับรถสวยมือเดียวนะครับ วิ่งน้อยนะครับรถสวยมือเดียววิ่งน้อยนะครับ มาดูนะครับโครงของรถนะครับ เรื่องระบบความปลอดภัยนะครับ ไม่มีพ่นนะครับ มาดูความหรูหราและความสปอร์ตสวยงามนะครับภายในห้องโดยสารด้านในนะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างในนะครับ บุหนังสีดำนะครับ ให้ความหรูหราสวยงามนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างทำงานหมดนะครับ กุญแจเป็นนะครับ Intelligent Key นะครับ ระบบกุญแจอัจฉริยะนะครับ Push Start นะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ เราไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับ แค่เดินมานะครับนำกุญแจมาวางไว้ในกุญแจเป็นรูปน้ำเต้านะครับ สวยงามให้ความเป็นสปอร์ตนะครับ กดนะครับ แล้วก็สตาร์ทได้ทันทีเลยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ เห็นไหมฮะ พวงมาลัยนะครับ หุ้มหนังนะครับตะเข็บด้ายแดงนะครับ ให้ความเป็นสปอร์ตสวยงามนะครับหรูหรานะครับ จอนะครับ เป็นตัวจอยกนะครับ เป็นตัวปัจจุบันนะครับแอร์เป็นแบบ นะครับ ดิจิตอลนะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาหน้าหลังนะครับแอร์ไม่มีลมนะครับ เห็นไหมฮะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เป็นระบบ controller นะครับ ควบคุมการทำงานนะครับ และเครื่องเสียงนะครับ ที่คอนโซลกลางนะครับ ให้ความสะดวกสบายนะครับ ในการใช้งานนะครับ หลังคานะครับเป็น panoramic roof นะครับ เต็มบานทั้งหน้าหลังนะครับทำงานนะครับ ทุกตำแหน่งทุกจุดนะครับ นี่ถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะครับ ผมออกมาถ่ายงานข้างนอกนะครับคันนี้นะครับ เป็นรถที่เพิ่งนะครับเข้ามาทางเราเนี่ยก็รีบนะครับ จัดนะครับ หนักๆราคาโปรโมชั่นหนักๆให้ท่านเลยนะครับ ใครนะครับเห็นแล้วนะครับ เคยติดตามผมไว้นะครับ จะได้เป็นเจ้าของก่อนแน่นอนนะครับ ทุกอาทิตย์นะครับ ผมหารถถูกๆดีๆราคาประหยัดหลักหมื่น ถึงหลักล้านนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูทุกคนนะครับ ทุกอาทิตย์นะครับ มาดูประตูหลัง ขวานะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ด้านในนะครับ เม็ดอาร์คมีให้เห็นอยู่นะครับ ยางขอบประตูนะครับ ยังคงนะครับ สมบูรณ์ดีนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ ซอกประตูหลังขวานะครับ และบานพับ2จุดนะครับ ไม่มีพ่นนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ขอบประตูด้านล่างนะครับ สีสม่ำเสมอไม่มีพ่นด้านในนะครับ คันนี้ผมการันตีเลยว่ารถนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเอ๊ะเขาบอกทำไมถึงราคาถูกขนาดนี้ ก็ผมไปหามาครับท่านผู้ชมครับ หามาให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เป็น นะครับแฟนคลับหรือ FC ของผมนะครับ ได้จับจองเป็นเจ้าของนะครับ ผมจะออกรถนะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นทุกอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่หลักหมื่น ยันถึงหลักล้านนะครับ คันนี้ผมได้มาแบบ ถูกๆนะครับ ได้มาถูกๆได้มาไม่ถูกหรอกครับ ผมนำมาจัดโปรโมชั่นนะครับ คันนี้ ขาดทุนนะครับ ไม่ว่านะครับ ต้องการชื่อเสียงครับ คันนี้ขาดทุนเป็นแสนนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ขาดทุนเป็นแสน แต่ผมยอมให้ท่านผู้ชมนะครับ เพื่อโปรโมชั่นนะครับ เพื่อโปรโมทร้านของผมนะครับ และช่องของผมนะครับ เอาไปเลยครับ คันนี้นะครับ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ รีบโทรมานะครับ คันนี้นะครับมาดู ท้ายนะครับ ท้ายนะครับกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ ตัวเก็บสัมภาระนะครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับ เป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ใช้สวิตช์ ควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ มาดูขอบประตูนะครับ ท้ายนะครับ และรางปัดน้ำฝนนะครับ เห็นไหมฮะ รางน้ำฝนนี่ก็คือ เนียนนะครับ เดิมๆหมดนะครับ ไม่มีพ่นนะครับ บังโคลนหลังซ้ายนะครับ ด้านในนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ เม็ดอาร์คมีเห็นอยู่ตะเข็บ ครบนะครับ ตะเข็บอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงท้ายด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ยางซิลิโคนที่ยิงไว้ยังกดนิ่มอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นท้ายยกท้ายไฟฟ้านะครับ เป็นไฟ LED นะครับ เป็นไฟ LED แล้วนะครับ คันนี้นะครับ ให้ความสว่างเทียบเท่ากับแสงธรรมชาตินะครับ เป็นตัวท็อป full option นะครับ คันนี้นะครับ เป็นแบบ ระบบนะครับ ควบคุมการทำงานนะครับ ทุกอย่างนะครับด้วยไฟฟ้านะครับ อำนวยความสะดวกให้ท่านทุกอย่างนะครับ มาดูประตูหลังซ้ายนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ขอบยางนะครับ ยังคงนะครับ ไม่ฉีกขาดเหนียวติดมือนะครับ ช่องประตูหลังซ้ายและบานพับ2จุดนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ นะฮะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ บันไดประตูนะครับ ด้านในนะครับ หลัง ซ้ายนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีพ่นนะครับ ขอบยางนะครับ ยังคงสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่ฉีกขาดและเหนียวติดมือครับท่านผู้ชมครับนะครับ รีบโทรมานะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ย วันเดียว2วัน ไม่อยู่ให้ท่านดูต่อแน่นอนนะครับ เพราะถูกขนาดนี้นะครับ คันนี้ผมเคยขายไปนะครับ 900,000 กว่าบาทนะครับ ปี 19 นะครับ นี่หย่อนประกันแค่ 2 ปีเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะครับ ใครได้จับจองเป็นเจ้าของแล้วสุดคุ้มนะครับ ซื้อเอาไปใช้ไปขายต่อก็ยังได้นะครับท่านผู้ชมครับ มาดูประตูหน้าซ้ายนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ขอบประตูหน้าซ้ายนะครับสีสม่ำเสมอนะครับ ยางไม่ฉีกขาดแล้วก็เหนียวติดมือนะครับ ไม่มีพ่นนะครับ คันนี้นะครับรถมือเดียวสวยมือเดียวนะครับรถวิ่งน้อยมาดูห้องเครื่องยนต์นะครับ ห้องเครื่องยนต์เนี่ยก็สมบูรณ์ดีทุกอย่างนะครับ คานหน้านะครับ ไม่มีพ่นนะครับ เดิมๆนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ เห็นไหมฮะคันนี้นะครับผมยอมขาดทุนนะครับขาดทุนไม่ว่านะครับขอเอาชื่อเสียงนะครับโปรโมชั่นไปเลยครับจุกๆนะครับคันนี้นะครับมีคันเดียวนะครับคันนี้มีคันเดียวนะครับนานๆนะครับผมจะนะครับออกราคาตัวแบบนี้มานะครับรีบโทรมาจับจองเป็นเจ้าของนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับเพราะว่าเป็นปีใหม่นะครับเป็นปีใหม่ปีไม่ลึกนะครับโฉมปัจจุบันนะครับ W156 นะครับใต้ฝากระโปรงหน้านะครับไม่มีพ่นนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับสำหรับบานพับนะครับเบ้าโช้คนะครับเม็ดอ้างมีอยู่ครบนะครับวันนี้ก็ขอนะครับ รีวิวจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับเราสตรีมมิ่งมันทั่วอาทิตย์นะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ รถยนต์ที่ผมรีวิว ราคารถยนต์ เงื่อนไขการสั่งซื้อ เงื่อนไขการผ่อนชำระ เข้าไปดูได้ที่เพิ่มเติมด้านล่างทุกคันนะครับ